ราคาไม่แรงนะอันนี้
วันนี้น้อง Aomsin จะพาทุกๆคนไปเดินเล่นดูสินค้าน่ารักน่ารักน่าสะสม
2,000 เยนประมาณ 400นะ เอ้ย
ที่ Nintendo Kyoto Shop บอกเลยนะครับว่าเหล่าสาวกของเกม Nintendo ไม่ควรพลาด
ฟังแล้วอยากเล่นเกมเลยอะออม ใช่ป่ะ นี่ไง มาริโอเจอแล้วโอ้สวยอยู่นะเนี่ย
ว่าแต่จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปติดตามกับน้อง Aomsin
2,000 เยนที่นี่จริงๆอะ
ได้เลยครับ
โบไม่สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราอยู่กันที่เกียวโตนะไปกันที่ไหนครับตอนนี้ Nintendo Kyoto ใช่ไหมเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าใน Nintendo เนี่ยมีอะไรบ้างนะอุ้ยตอนนี้หนาวมากเลย ลมเย็นมาก ใกล้ถึงยัง Nintendo ใกล้ยัง ยังไม่รู้เลยนะ ตอนนี้เรารู้สึกหนาวมาก เดี๋ยวเราไปหา ดูซิว่า Nintendo อยู่ตรงไหนนะ เขาบอกว่ามันจะอยู่ในห้างนะ อยู่ชั้นหนึ่งด้วย เดี๋ยวเราไปดูกัน ตอนดีนะสองข้างทางระหว่างที่เราจะเดินไป Nintendo นะ ก็คือ ห้างสรรพสินค้าร้านค้าขายของเยอะแยะมากมายเลยเย็นมากตอนนี้ หนาวสุดจัดนะครับ ไม่อยากจะเชื่อเลยว่ามันจะหนาวขนาดนี้ ครับเราเจอมาริโอแล้วนะ มาเดี๋ยวเราขึ้นไปนะ อันนี้เขาบอกว่าอยู่ชั้น 7 นะ Nintendo Kyoto ไปกันเลยครับขึ้นที่ชั้น 7 ตอนนี้โชคดีมากเราได้มาหลบหนาวแล้วเนาะ Nintendo Kyoto อากาศหนาวมากโชคดีที่อยู่ในห้างนะ เดี๋ยวเราหานี่นี่นี่ขึ้นลิฟต์เลยดีกว่า ว้าตอนนี้เราถึงแล้วนะครับกับชั้น 7 ในของ Nintendo โอ้ใหญ่มาก เริ่มมาตรงนี้ก่อนเลย Nintendo นะครับ อันนี้เป็นสาวกของ Zelda น่าสนใจมากครับ โดยเฉพาะพวงกุญแจพวกนี้นะฮะอุ้ยอันนี้เหมือนในเกม
ว้า
Zelda ของเราเลย
นี่เพราะนี่มัน
อุ้ยอันนี้เป็นกระเป๋าที่ใส่นี่อุ้ยใช้ได้นะเนี่ย
ฉากภาคสองนี่ อันนี้ของภาคสอง
กระเป๋าดีอยู่นะ
ใช่
อันนี้โอเค อันนี้น่าสนใจนี่ แล้วก็มีแบบพวกแก้วอะไรนะกระติกน้ำนะครับ มีปากกาด้วยอุ้ยปากกาก็สวยนะเนี่ย
โอ้พ่อ
อ๋อ
โอ้เป็นแผนที่
เฮ้ยเข้าใจทำนะเนี่ย โอเค อันนี้ต้องจัด
จัด 1,000 เยน
1,000 เยนโอ้โหราคาไม่ทำราคาก็แรงอยู่นะ อันนี้สวยนะ นี่เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดูลองเปิดนี่เขาเปิดมามันจะเป็นแผนที่เลยนะ
มันจะเป็นแผนที่ อันนี้แผนได้
แผนที่เฮ้ยแผนที่แบบจริงๆเนี่ยนะ เหมือนในเกมเด้เลยอะ
เหรอ
หนังสือเซลดานี่ไง ใช่ป่ะ
เยอะเลยใช่
โอ้
อุ้ยอันนี้ชุดเริ่มต้นที่เรามี
ใช่ใช่อันเนี้ยจะบอกว่าจริง ๆ แล้วมันเป็นจุดเริ่มต้นของเกมก่อนนะมันเป็นเซลดาใช่ไหม
ใช่
โอ้มีตัวนี้ด้วยออมที่เหมือนในเกมเราอะ
ใช่เดี๋ยวต้องกลับไปเล่นแล้วล่ะ
โอ้ยน่าสนใจอะตรงนี้เป็นมุมของเกมอะไรเนี่ย
ไม่รู้
อ๋อ Splash ในเกม Splash อ๋อหมูดูกระเป๋าที่สวยอยู่นะเนี่ย
อันนี้เหรอพ่อสเปซ
ใช่ นี่จะเป็นเกมนี้แหละ Splash มันจะเป็นเกมเหมือนยิงปืน เป็นยิงปืนสีกันวิกระเป๋าสวยอะนี่ พอใส่แล้วเท่เลยอะดูดิใส่ของได้เยอะด้วยอะเนี่ย
ออมใส่ได้ไหมอ่ะ
เท่าไหร่เนี่ย
อุ้ยใส่แล้วเท่อยู่
เออใหญ่ด้วยอะกำลังดีเลยอะ
โอ้โห
ใหญ่กำลังดีเลยเนี่ยคือแบบใส่ของได้เยอะด้วยนะ
เด็กใส่ไม่ได้
น่าสนใจมากอะ น่าสนใจตรงนู้นออมเพราะว่าออมต้องชอบไปดูกัน
มีโบนู่น
ใช่ไงเขาเรียกว่า Amiibo โอ้โห สาวกไม่ควรพลาดครับ
เซลดาเนี่ยเหรอเซลดา
สวยมาก สวยจัดๆเลยออม เดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรบ้างโอเคป่ะ นี่นะครับตอนนี้ออมกำลังสนใจกับ Amiibo ของ Zelda อยู่ใช่ไหมครับผม
ใช่
Amiibo Zelda อุ้ยอันนี้น่าสนใจอันนี้สวยมาก อันนี้คือตัวใหญ่ดูดิออมแล้วตัวมันใหญ่มันเหมือนมากเลยนะ
2,000 ใช่
ใช่ป่ะ ดูดิพื้นอะไรเหมือนหมดเลยเนาะ
2,000เลยนะ
กี่เยนอันนี้กี่เยน
2,750 เยน
2,750 เยนโอ้ก็ประมาณ ตีเป็น 3,000 ประมาณ600บาท ก็ถือว่าราคาไม่แรงนะอันนี้
นี่คืออะไร
2,000 เยนประมาณ400นะ เฮ้ยไม่แพงนะ ประมาณ 400-500 อันเนี้ยอะ สวยอยู่ นะ Amiibo นี่คือมันเป็นอะไรนะที่สามารถเอาไป เติมไอเทมในเกมได้นะแล้วก็สามารถเอามาตั้งโชว์ได้ด้วยดีไหม
นี่
เล่นได้ตั้งโชว์ได้แจ๋วเลยเนาะ
แล้วถ้าเกิดเติมอันเนี้ย
อันนี้ก็ได้อันนี้มาใส่ในเกม Zelda ไง
แล้วมันเป็นยังไงอ่ะ
เราอาจจะได้ดาบได้อะไรอย่างงี้
อุ้ย น่าสนใจ
อุ้ยออมดูตัวนี้
อะไรเจ้าหญิงพีช
นี่อันนี้มาจากพวก อะไรนะ Nintendo
มาริโอ
Mario ใช่ อันนี้ลิซาดอนสวยจัดเลย
เอ้ยพ่ออันนี้น่าสนใจ ภาคสองอันนี้ภาคสอง
สวย สวยจริง มาริโออยู่ไหนยังไม่เห็นเลยเนี่ย
มาริโออ๋อพ่อมาริโออมเห็น
ออม ไหน
มาริโอใส่ชุดขาว
โอ้มาริโอมีเศษชุดขาวเหรอนี่มาริโอ
นี่อันนี้ก็มี เอ้ย
อ๋อ
มาริโอเหมียวเหมียว
มาริโอแมวเหมียว
เหมียวเหมียว
สวยๆทั้งนั้นเลยเนาะโหดูพวกเจ้าหญิงนี่เจ้าหญิงโหมีตั้งหลายคนนะเนี่ย
เฮ้ยอันนี้ พ่อดองกี้คง
มีลุยจิด้วยแต่มาริโอชุดแดงไม่เห็นเลยอ่ะมีมาริโอชุดแดงไหม
ไม่เห็น
นี่ดองกี้คอง
ดองกี้คอง
ตามเราไปดูยังตรงนู้นกันออม มาริโอเฮ้ยเพลงอะไรเนี่ย
เฮ้ย เพลงคุ้นๆนะ
เฮ้ย ฟังแล้วอยากเล่นเกมเลยอ่ะออม
ใช่
ใช่ป่ะ นี่ไงมาริโอเจอแล้วโอ้สวยอยู่นะเนี่ย
โอ้มาริโก
2,000 เยนที่นี่จริงๆราคา Amiibo ไม่แพงนะ เมื่อก่อนอะแพงมากเลยเมื่อก่อนเป็นพันเลยนะเนี่ย เนาะ สวยอะอยากได้อะ มีเลโก้ Animal Crossing ด้วยเหรอนี่ไงออม
เฮ้ย
นี่ไงดูดิพอต่อมาเป็นอย่างนี้เลยอะ
เฮ้ยน่าสนใจอ่ะ
เฮ้ยสวยอะเหมือนอยู่ในเกมเลยเนาะ
ใช่
โอ้ยอันนี้คืออะไร
อาซี่
อันนี้คือหมอนของอะไรเซลดาใช่ไหมเป็นโล่ใช่ไหมเฮ้ยยาชงเฮ้ยยาชง เฮ้ยเท่อะโอ้ยหมอนนุ่มอย่างเงี้ยตุ๊กตานุ่มอะออมดูดิแต่ละตัวเนี่ยนุ่มมากเลยอะ
เฮ้ย เฮ้ยพ่อลิง เอามี
ลิงโอ้ยนี่ดูเสื้อเซลดาข้างบนสวยออม
สวยนี่
อันนี้เซลดาอันนี้ลิง
เอาว่าอันจะซื้อนี่
หมอนเฮ้ยมันมีที่จับด้วยเหรอ มันมีที่จับด้วยอะเนี่ยดูดิเฮ้ย
ใช่
ไอชิง
จริงจริงจริง
ไอชิงไอชิง
จริงจริง
แล้วเป็นโล่แล้วเป็นหมอนนะอย่างเท่อะ หมอนสวยนะเนี่ยเท่าไหร่เนี่ย
3,000
3,800โอ้โหราคาแรงอยู่เลยเนี่ย
อันนี้ก็ 3,000
แต่หมอนนุ่มนะตาสวยเลยนี่มีมาริโอด้วย
เอ้ยพ่อจอมโจรคิด
มีมาริโอมีเห็ดมีทอส
จอมโจรคิด
ใช่ที่ไหนล่ะนี่มันอยู่ในมาริโอมัน ตัวร้ายหรือเปล่าไม่รู้เนี่ยจำไม่ได้แล้ว เนี่ยเจ้าหญิงพีชเนี่ยนี่รู้ว่าออมอยากได้ตัวนี้
เปล่าอมอยากได้เซลดา
<laughs> เซลด้ามันสวยนะอุ้ยออมนี่ดูผ้าเช็ดหน้านี่ เอาดูผ้าเช็ดหน้าเข้าใจทำป่ะมีเพิ่มพลังด้วยเพิ่งเห็นนี่ออมมันมีลูกเล่นมันมีลูกเล่น
เข้าใจทำ
นี่มันดึงเห็ดได้นี่ไงดึงลองดึงหน่อยลองดึงหน่อย
เฮ้ย
ดึงเห็ดขึ้นมาหน่อยนี่ดูดิ
ว้าว ว้าว
นี่ไง
แล้วจะใส่ยังไงอ๋อ
เห็นป่ะอ๋อเจ๋งว่ามีลูกเล่นด้วยอ่ะนี่แล้วตัวนี้คืออะไร
อุ้ย นี่เจ มาริโอเหรอ่
นี ดูลูกเล่นครับ
เฮ้ยพ่อ
นุ่มไหม
นุ่ม
เฮ้ยหมอนโอเคอยู่นะเนี่ยไหนออมถือตัวอะไรอยู่ครับ
นี่สองตัวเลย
โอ้ตัวร้ายในเรื่องของมาริโอใช่ไหม
ใช่แล้ว
โอ้ยหนามดูดิหนาม สุดยอดอะอย่างเท่อะ
จริง นี่
ตัวเท่าไหร่เนี่ย
พ่อ
ตัวละ 5,000 เยน
ตัวละ 4,000
5,000 เยนโอ้โหสุดยอด
5,000 เยน แต่สวยนะพ่อ
ตัวละ 5,000 เยน
เหมือน
บางอย่างก็ดูแพงบางอย่างก็ดูถูกนะถ้าเป็นแอมิพ่อว่าถ้าซื้ออย่างนี้ไปซื้อ Amiibo ดีกว่าได้ทั้งสะสมได้ทั้งเล่นด้วยแล้วก็เติมของในเกมด้วยถูกป่ะตอนนี้ครับตรงนี้มีอะไรนี่ตรงนี้น่าสนใจ เสื้อ
ผ้าเช็ดหน้า
Nintendo Kyoto ครับออม
ว้า ว
แล้วก็อันนี้เป็นอะไรเนี่ยเป็นผ้าขนหนูใช่ไหม
ใช่อันนี้เป็นผ้าเช็ดหน้า
ผ้าเช็ดตัวอันนี้อ่ะ อันนี้ผ้าเช็ดหน้าอันนี้มีกระเป๋า
ผ้าเช็ดหน้า
โอ้ตรงนี้มีให้เล่นเกมด้วยเหรอออม นี่ไงดูดิเป็นเกมมาริโออ่ะ เฮ้ยเจ๋งอ่ะออมเล่นป่ะ ออมอยากลองเล่นได้นะไปต่อคิวเล่นกับเขาเฮ้ยน่าเล่นนะออม
ไม่เอาแล้วเอาไม่เล่นเอาไม่กล้าเล่น
นี่ไงลุยจิดูดิเกมน่าสนใจนะเนี่ย อุ้ยติด
ติดตูด
<laughs> นี่แผ่นเกมนะแผ่นเกม ออมดูข้างบนดิมีเครื่องเกมด้วย
โอ้
เห็นป่ะเครื่องเกมเลย
เกมอะไรอ่ะ
Nintendo ไง Nintendo Switch เนี่ยแต่ว่าอันนี้เป็นแบบจอแบบชัดเลยอ่ะเขาบอกว่าชั้นบนมีจุดถ่ายรูปมาริโอด้วยเดี๋ยวเราไปดูกันนี่ไง เฮ้ยสวยออม เร็วไปดูกันครับ โอ้โหสวยสวยสวย
มีลิงก์กับเรือ
โอ้ยเป็นจุดถ่ายรูปครับตรงนี้โอ้โหหนาว
ลุยจี
หนาว นี่ไงเป็นจุดถ่ายรูปมาริโอออม ว้าว
โอ้
สวยเลย
นี่ สวยเลย
เฮ้ยเราได้แล้วได้จุดถ่ายรูปแล้วเดี๋ยวเราให้แม่ถ่ายให้โอเคป่ะเป็นจุดถ่ายรูปนะที่เราเพิ่งถ่ายกันเมื่อกี้ใช่ไหม
ใช่นะ
เราไปดูของกันต่อไปโอ้โหเมื่อกี้ถ่ายข้างนอกหนาวมากเลยเนาะ
ใช่
หนาวมากแต่เราก็ได้รูปสวยอยู่นะ
ใช่เร็วนะ
ตรงนี้ถือว่าดีมากนะครับปกติเราเคยไป Nintendo Osaka นะเรายังไม่เคยมาของเกียวโตเนาะ เดี๋ยวเรามาสุ่มกาชาปองกันนะ อันนี้เป็นกาชาปองของ Nintendo ใช่ไหมนี่ดูดิอันนี้เป็นปุ่มกดสวยๆเลยแล้วก็มีอันนี้
ลุยจี
นี่แล้วก็มีอันนี้ด้วย แต่พ่ออยากได้อันนี้ออมสุ่มให้พ่อหน่อยได้ป่ะ
โอเค
นะออมสุ่มให้พ่อหน่อยอ่ะเขาบอกว่าใช้เหรียญ500 1เหรียญกับ100 เยน1เหรียญใช้ได้อ้าว วิมีเสียงด้วย วิ อะไรอะไรได้อะไร
โอ้
เฮ้ย
ใช่เลย
เฮ้ย ตู้ฉลาดจัดอุ๊ย
อยากได้ไหนอยากได้ไหน
อยากได้แบบไอ้แบบเนี้ยอยากได้แบบเนี้ยแบบเนี้ย
ได้อันนี้ได้
เหรอจริงป่ะ yes โอ้โห
ได้
เฮ้ยสวยว่ะ นี่ไงเป็นของสะสมนะทุกคน
นี่ได้นี้
เจ๋งเจ๋งครับเจ๋งครับ
โอ้มีด้วย
สวยมากถูกต้องอันนี้เป็นเกมคลาสสิกเลยรู้ป่ะตอนนี้เอาน้องออมมาดูหมวกมหัศจรรย์นะ หมวกมหัศจรรย์อันนี้สามารถกลับหน้ากลับหลังได้นะอันแรกเราดูมันเป็นสีน้ำตาลใช่ไหม
ใช่
แต่พอกลับหลังแล้วมันเป็นสีรุ้งแบบนี้นะไหนลองใส่ให้ดูหน่อยสิ อ๋อเท่อะสีรุ้งด้วยนะครับนี่หมวกมันอยู่ประมาณ
5,000
6,000 เยนนะตีไปเลย 6,000 2 12 ประมาณ 1,200 1,300 โอ้โห ราคาแรงอยู่เนี่ยอุ้ยมีเก้าอี้นั่งแบบนี้ด้วยอ่ะออมเรามาดูตรงนี้กัน
ไหน
นี่ตรงนี้มีเครื่องเกมนี่นี่นี่
โอ้พ่อ
นี่ ตัวอะไรเนี่ย
ยังไม่รู้อ่ะเห็น
นี่เรามาดูเครื่องเกมตรงนี้กันนี่ เครื่องเกมสุดยอดครับออม Nintendo Switch Lite
ว้า
นี่ไง
ว
อุ้ยนี่เกมนี้ไงนี่ดูตัวนี้ไงเนี่ยใช่ป่ะที่พ่อสุ่มมาได้นี่ไงใช่ไหม
ใช่
ว่าปุ่มกดนี่แหละครับ ปุ่มกดที่มาจากจอยนี่อันนี้ที่พ่ออยากได้ Nintendo Switch Lite Zelda ออมสีทอง
เดี๋ยวอมสุ่มให้ไหม
สวยไหม อยากได้อ่ะ
เฮ้ยพ่อ นี่คืออะไรอ่ะ
ตุ๊กตาอีกแล้วโอ้โหตรงเนี้ยส่วนคือของตรงเนี้ยส่วนใหญ่คือมันจะเป็นแบบพวกกระเป๋าตุ๊กตาพวงกุญแจอะไรอย่างนี้เนาะกาชาปองและที่สำคัญก็จะมีเกมด้วยแต่ว่าเกมนี้อาจจะน้อยหน่อยแต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่มีเลยเนาะ
ใช่ ใช่
ซึ่งบรรยากาศร้านเป็นไงบ้างครับก็เรียกว่าจัดได้สวยงามแล้วก็เดินสบายนะส่วนใหญ่มีแต่นักท่องเที่ยวทั้งนั้นเลยเนาะ
ใหญ่
ใครอยากมาแบบนี้นะครับสามารถมาได้นะที่เกียวโตใช่ไหมก็ search เลยว่า Nintendo Kyoto หาง่ายมากเลยไม่ยากเลยใช่ไหมครับ
ใช่
ที่สำคัญคือมีจุดถ่ายรูปให้เราด้วยอยู่ชั้นบนเนาะ ค่ะโอเคนะครับก็หวังว่าคลิปนี้นะครับคงจะถูกใจเพื่อนๆนะแล้วก็อย่าลืมนะครับกดติดตามออมไว้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปวันนี้ขอตัวลาไปเที่ยวก่อนแล้วพบกันใหม่บ๊ายบายเย้